สนับสนุนโดย วาโก้ ทรอมโบน
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ ช่วงนี้เป็นประจำเลยเราจะมาพบกับศาสตร์ตอกเส้นค่ะ แต่วันนี้พิเศษนะคะ เพราะว่าเราจะมีการนวดสะกิดเส้นแล้วก็รีดเส้นนะคะ ที่จะช่วยบำบัดอาการโรคไมเกรน แล้วก็ออฟฟิศซินโดรมด้วย แต่ว่าวิธีการเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ ก็ต้องขอต้อนรับคุณหมออ้นพรมงคล แล้วก็แพทย์แผนไทยอีกหนึ่งท่านนะคะ คุณอารีสถิตธรรมโชติและผู้เข้ารับบริการค่ะ คุณจิตราหิรันสิริลักษณ์ค่ะ สวัสดีทั้งสามท่านนะค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ นี่วันนี้คุณหมออ้นก็อู้อีกแล้ว <laughs> ไม่ทำเอง
วันนี้ให้เพื่อนรุ่นน้อง
เพื่อนรุ่นน้อง
แพทย์แผนไทยบัณฑิต
ค่ะ
นะครับจะมา
อ๋อ ค่ะ
สาธิต
ค่ะ
แล้วก็แนะนำวิธีการรักษาตอนแรกเลยนวดสะกิดเส้นใช่ไหมหมออารี
ใช่ค่ะ
ค่ะ ซึ่งจะมาบำบัดอาการโรคไมเกรนนะคะ
อ่า
ซึ่งเป็นโรคที่แบบคนเป็นกันเยอะมากเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็จริงๆแล้วศาสตร์ตอกเส้นก็ช่วยได้เราเคยชมมาละแต่วันนี้เนี่ยจะเป็นการนวดสะกิดเส้นนะคะ
ครับ คุณจิตตานี่เคยรับบริการจากหมออารี
ค่ะ
คุณหมออารี
ใช่ไหมครับ
ค่ะซึ่งคุณหมออารีจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อประจำอยู่ที่ไหนไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ ตอนนี้เปิดคลินิกแพทย์แผนไทยอยู่แถวคลองเตยพระรามสี่นะคะ
อ๋อ อยู่พระรามสี่นี้เองค่ะ
ค่ะ ค่ะคลินิกการแพทย์แผนไทยอารีค่ะ
อืม ก็คือจะเป็นการนวดใช่ไหมคะ
ก็เป็นค่ะเป็นนวดด้วย แล้วก็มีการครอบแก้วแก้เส้นนะคะแล้วก็มีการแกะเส้นด้วย
ค่ะ อ๋อค่ะก็ นะคะอ่ะวันนี้จะมาสาธิตให้เราได้ชมกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้คุณจิตรานอนเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมารักษากันเลยอ่ะนอนคว่ำนอนหงายยังไงคะ
อ่านอนหงายค่ะ
นอน
นอนหงายนะคะอาจจะช่วย
เชิญครับเชิญ
ค่ะ
ห่มผ้าขึ้นขึ้นไปได้ไหมคะ
ครับถอดรองเท้าครับ ขึ้นได้นะครับขึ้นได้
สูงเหมือนกัน
อ่าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไรขึ้นมาก็นวด <laughs> บำบัดได้ต่อ จะเคล็ดจะยอกยังไงก็ตามนะคะอ่ะ
มากับคุณหมอแล้วไม่ต้องห่วง
ใช่ไม่ต้องห่วงเลยค่ะขึ้นเลยค่ะอ่ะนอนหงายก่อนนะคะ
เชิญครับเชิญนอนครับเชิญนอน ครับนอนหงายก่อนครับ
โรคไมเกรนนี่เป็นมานานหรือยังคะสำหรับคุณจิตรา
ก็ ก็ไม่ไม่ไม่นานเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ
ก็
เพิ่งเป็น
เดี๋ยวผมให้ครับนอนครับครับ
ค่ะ นี่เลย
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เราจะนวดสะกิดเส้นนะคะนะคะ
ขอโทษนะคะ
นวดตรงบริเวณใบหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะบริเวณใบหน้าแก้เครียดอะนะคะ
ค่ะ เออจริงๆแล้วการนวดสะกิดเส้นนี่มัน
ค่ะพวกไมเกรน
ทำ
มันอ๋อต้องมีเครื่อง
สัตว์
เอาอาวุธด้วย
มือด้วย อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือไม้สำหรับสะกิดเส้นนะคะ
ค่ะทำมาจากอะไรคะ
อันนี้ทำมาจากเขาจามรีค่ะ
เออ
ค่ะ ตัวนี้มันจะเป็นฤทธิ์เย็นเป็นการคลายเส้นคนที่ไมเกรนหรือว่าเครียดอะไร
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะ
อันนี้นะคะ คือจะเป็นไม้ที่ทำมาจาก
เขาจามรี
เขาจามรี
ค่ะ
ค่ะทำไมจะต้องเป็นเขาจามรีอะคะตัวนี้
เออมันจะเป็นฤทธิ์เย็นอะนะคะคนที่เครียดมากเกิดจากภาวะร้อนข้างใน
ค่ะ ค่ะ
เราจะต้องคลายความร้อนจากในศีรษะออกมานะคะ
เออ อ๋อนอกจากที่จะสะกิดเส้นแล้วเนี่ย ก็จะช่วย
คลาย
ช่วยคลายความร้อนด้วยนะคะนี่เลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเล่นคอมพิวเตอร์กันเยอะ การสะสมของรังสีคอมพิวเตอร์
อ๋อ
โทรศัพท์มือถืออะไรด้วย
ตัวนี้จะไปช่วยรังสีต่างๆด้วยนะคะอันนี้เป็นตัวช่วยนะอ่ะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำมาสะกิดตอนตอนแรกนึกว่าจะใช้แบบนิ้วเฉยๆแต่ว่ามีอุปกรณ์ด้วยนะคะ
ช่วยค่ะ ใช่ ค่ะ เป็นอุปกรณ์ช่วยนะคะ
อ่าแล้วก็เริ่มต้นได้เลยค่ะ
เรามีน้ำมันไหมหรือว่า
มีน้ำมันก็จะใช้เป็นถ้าเกิดการเนี่ยต้องใช้น้ำมันคู่ก็จะเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
ค่ะ อ๋อเนี่ยเลยเพราะว่าจะต้องมีฤทธิ์เย็นใช่ไหมคะก็จะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวปกตินี่แหละ
ใช่ค่ะ ค่ะใช้ได้ทั่วไป
ทั่วๆไปเป็นน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์นะคะ
ค่ะ สกัดเย็นใช่ค่ะ
อ่าสกัดเย็นแบบนี้อ่าหลังจากนั้นนี่เราทำยังไงต่อคะ
ค่ะหลังจากนั้นนะคะอ่าเราก็คนที่เครียดเนี่ยเราจะดูออกเนี่ย
ค่ะ ดูยังไงคะ
บริเวณบริเวณคิ้วอ่ะจะโหนกขึ้นมาคนที่เครียดแล้วก็จะมีเส้นเหมือนรอยตีนกาขึ้นมานะคะ
อ๋อ คือเราสังเกตได้เลยว่าขอโทษนะคะบริเวณนี้นะคะตรงเหนือคิ้วเนี่ยมันจะนูนขึ้นมา
มันจะ ค่ะ ค่ะคนที่เครียดนะคะ
คนที่เครียดนะแล้วก็ตรงบริเวณตรงตรงหัวตาเนี่ยก็อาจจะเออหัวคิ้วเนี่ยนะคะอาจจะเป็นแบบเหมือนขมวดคิ้วบ่อยป่ะคะก็จะเป็นริ้วรอย
แต่ ใช่ค่ะก็ ใช่ค่ะ
จากความเครียดนะคะ
นะคะถ้าเจอคนมากๆเออเคสคนไข้ที่เจอบางคนเครียดมากเนี่ยตรงนี้จะเป็นลูกปิงปองเลยปูด้มาก
ค่ะ โอ ปูดขึ้นมาเลย
อันนั้นต้องใช้เวลาเขี่ยต้องหกชั่วโมง
ทำไมมันถึงมันถึงปูดขึ้นมาอย่างเงี้ย
คุณ
มาจาก
นะคะเพราะอะไรคะเส้นเลือดหรืออะไร
คุณลิน ปูดหรือเปล่าไม่ปูด
ใช่ค่ะเส้นเลือด
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ค่ะ
เส้นเลือดเส้นเลือดในสมองช่วงบริเวณศีรษะมันรัดมากเราก็เครียด
ค่ะ อ๋อ
อ่า
การไหลเวียนเลือดไม่ดี
ก็ไม่ดีมันก็เลือดมันไปอั้นอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเจอเคสหนักเนี่ยอันนี้เขี่ยหกชั่วโมงกว่าจะคลายออกอันน่าเท่ากับลูกปิงปองเลยที่เจอที่คลินิกอะนะคะอันนี้ยังไม่มากเท่า
โอ้ ค่ะ นะคะ
อ่า
ไหร่
อืม
สาธิตเลยครับเวลา
ค่ะได้เลยนะคะ
ค่ะ ก็ใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ
ค่ะแล้วเราก็
โดยโดยย่อนะครับ
อ่า
ค่ะ
อันนี้ใส่แล้วนะครับ
เราก็สะกิดเส้นนะคะสะกิดไล่เส้นตามแนวเส้นกล้ามเนื้อ
ค่ะ วิธีการสะกิดคือเราต้องเริ่มจากบริเวณหัวคิ้วขึ้นไป
ค่ะหน้าผากอันนี้สะกิดเนี่ยจะจะวนขึ้นอย่างนี้นะคะวนไล่ตามเส้นกล้ามเนื้อนะคะเพื่อให้กล้ามเนื้อมีการคลายเพราะว่าถ้าเกิดมันมีอาการรัดของกล้ามเนื้อเนี่ยตรงนี้จะจะรัดมากก็จะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะทำให้เกิดริ้วรอยด้วยนะคะเนี่ยค่ะ
อื ม นี่ค่ะก็เป็นวิธีการเอ่อสะกิดเส้นอันนี้คือเราเราสะกิด
ใช่ค่ะ
โดย
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช้ไม้
ครับ
เออใช้ไม้สะกิดไป
สะกิด ค่ะเนี่ยค่ะสักพักหนึ่งเนี่ยค่ะเส้นก็จะขึ้น
เออ
เนี่ยค่ะจะคลายอันนี้จะไม่มากนะคะ
ค่ะอ๋อแสดงว่าเคสของคุณจิตรานี่ถือว่าไม่ได้เป็นหนักมากนะคะ
ยังไม่ ไม่เยอะมากค่ะเราก็เขียน
มีความรู้สึกยังไงบ้างคะตอนที่สะสะกิดอยู่เนี่ยคะ
ค่ะ
ก็
เจ็บหรือว่าสบายค่ะ
ไม่ไม่เจ็บสบายดีจะเบาๆ
อืม เบาๆเย็น
ค่ะเนี่ยค่ะถ้าคนเครียดบริเวณนี้ก็จะเป็นรอยบุ๋มด้วยนะคะ
ๆค่ะ ขมับ
ขมับ
จะบุ๋มลงไป
นิดหน่อยนะคะทำให้อาการเกิดมีอาการตาผ้าด้วยนะคะ
ค่ะ อืม แต่จริงๆอาการเครียดเนี่ยคนเราในสมัยนี้นี่เป็นกันเยอะนะ
ใช่ค่ะ
โอ้เพราะว่าแค่ขับรถมาเมื่อเช้าก็เครียดแล้วอะ <laughs> เอาจริงๆรถติด
สาม
นี่นะคะ
โอเค
บิดตัวนะ
มีข้อห้ามไหมคะว่าใครที่แบบไปสะกิดเส้นอย่างนี้ไม่ได้บ้าง
อ๋อ อ่าอันนี้ได้หมดค่ะถ้าสะกิดสำหรับแก้เครียดอะนะคะ
ได้หมดเลย ค่ะ ใช้เวลาในการสะกิดนานไหมคะต่อหนึ่งเคส
ก็อยู่ที่อาการการสะสมของคนไข้อะนะคะว่า
ค่ะ
มาทำไมมาซ้ายมาขวา
เป็นมากเป็นน้อยแต่อันเนี้ยสักพักหนึ่งก็จะคลายขึ้นนะคะ
ค่ะ
นะพอเราเคลียร์ศีรษะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเคลียร์ตรงหัวด้วย
เออ ค่ะ
นะคะเพื่อให้เส้นเลือดตรงนี้มาเลี้ยง
หัวให้ทาง
เออ
อ่ากระบอกตานะคะเดี๋ยวตรงหัวคิ้วก็จะค่อยๆยุบ
ขอขอ
คือบางเคสเนี่ยที่บอกว่าโหบวมปูดเป็นลูกปิงปองอะไรเนี่ยใช้เวลาสะกิดถึงขนาดไหนนะคะ
ขอไปให้น้องยืมก่อนเดี๋ยว
หกชั่วโมงเลยค่ะ
หกชั่วโมง ตายละ แล้วหมอนวดเองไม่แย่เหรอคะเนี่ยหกชั่วโมง
ก็ก็เราก็เต็มที่อะนะคะเพราะคลินิกเราเน้นคุณภาพอะนะคะ
ค่ะ อืม ให้คุณหมออ้นพูดถึงศาสตร์นี้หน่อยค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเออมันแตกต่างจากศาสตร์ตอกเส้นหรือว่าวิธีการการบำบัดเนี่ยมันให้ผลต่างกันยังไงบ้างหรือว่าเหมือนกันยังไงบ้าง
ทำ ครับถ้า ถ้าตอกเส้นนี่ก็จะตอกไม่ได้เพราะ
ค่ะบริเวณนี้ไม่ได้เลย
ครับก็จะต่างจากการการนวดคงจะประหยัดแรง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้านวดเนี่ยหกชั่วโมงจะเหนื่อยมาก
อืม
ในนี้ใช้อุปกรณ์
ค่ะ
นะครับเขาเป็นเขาเขาสัตว์ชนิดต่างๆเนี่ยจะมีสรรพคุณคือความเย็น
อ่า ค่ะ
พอความเย็นจะไปแก้ความร้อนในศีรษะได้นะครับก็จะทำให้ผ่อนคลาย
ค่ะ อืม
และมันใช้เวลาทำนานนะครับนี่เป็นการสาธิตโดยย่อ
ค่ะ ค่ะ
นะครับหมออารีไม่เคยเปิดเผยเคล็ดลับที่ไหนเลยนะครับ
อืม
ในรายการนี้รายการแรกเลยที่
ค่ะ
ค่ะ
หวงเคล็ดลับเวลาคลึงเขาจะหมุนย้อนเข็มนาฬิกา
เนี่ยค่ะ
คือจะมีวิธีการเทคนิคนะคะ
นะครับ การเทคนิคการคลึง
ใช่ค่ะ
ถ้าใช้มือนี่ก็ต้องต้องต้องมีพลังนิ้วที่แรงเกินไปก็ไม่ได้เบาเกินไปก็ไม่ได้
ค่ะ แต่จริงๆแล้วการ
ต้องระวังเล็บด้วย
สลักเส้นแบบนี้ค่ะ ใช้อุปกรณ์แบบนี้สะกิดเส้นขอโทษ
สะกิดเส้นจ้ะ
สะกิดเส้นนะครับ
ค่ะสะกิดเส้นแบบนี้เนี่ยไม่ค่อยเห็นนะคะคุณหมอสมีไม่
งั้น
มันมันก็คล้ายๆกับกัวซา
เคยเห็นเลยอะ อ๋ออ๋อกัวซาเราเราเคยเห็น
กัวกัวซาศีรษะแก้ไมเกรน
ค่ะ
นั่นก็อุปกรณ์เป็นเป็นลักษณะเป็นไม้
ค่ะ
ไม้กัวซาแต่นี่ก็เรียกว่าไม้สะกิดเส้น
อืม ค่ะ แต่ไม้โกซามันจะเป็นขนาดค่อนข้างใหญ่
แบนๆอ่าต้องใช้เทคนิค
แบนๆ แต่ว่ามันจะจะมาใช้แบบนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
เฉพาะ ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญเหมือนกันเพราะว่าถ้าแรงเกินไปก็อันตรายถ้าเบาเกินไปก็ไม่ถึง
เออ อันตรายเนาะอืมถ้าเบาไปก็ไม่ได้ไม่เห็นผล
มันเป็น ครับผมมันเป็นเทคนิคเฉพาะบุคคล
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
การลอกเลียนแบบก็ไม่ควรควรจะมาเรียน
ค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากไปสะกิดเส้นแบบนี้ต้องไปหาคุณหมอ
นะครับ
หมออารีเท่านั้นเลยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ
ก็ที่
ไม่ที่คลินิกคุณหมอเลย เพราะว่าไม่ไม่ไม่เคยเห็นที่อื่นนะคุณหมอ
ใช่ค่ะ คลินิก อ๋อยังไม่ค่อยเจอ
ยังยัง
ไม่ค่อย
อะค่ะ
ไม่ครับ
เยอะนะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ศาสตร์สะกิดเส้นยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วมันเป็นศาสตร์ของของไทยเราไหมคะ
อ่า
หรือว่าเรารับมาจากไหน
อันนี้ศาสตร์ก็คือคือเป็นการประยุกต์อะนะคะก็คือมันจะเป็นหัวเอ่อของคนไทยนี่แหละค่ะจากเมื่อก่อนเขาใช้ไอ้ทั่วไอ้ตัวกัวซาขูดแต่ว่ามันจะเป็นปื้นไงคะทีนี้เป็นหน้ามันต้องใช้เอ่อไม้ที่
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเฉพาะจุดเล็กๆค่ะ
ใช่คือต้องใช้ไม้ที่สะกิดกล้ามเนื้อได้มากกว่านะคะ
อืม ค่ะ ก็เลยเป็นการประยุกต์ออกมานะคะ
ครับจาก
ค่ะ
นี่
จากกัวซา
อืม
ค่ะ
เนี่ยค่ะก็
เนี่ยค่ะ สังเกตนะคะ รู้สึกตรงหัวคิ้วจะไม่ค่อยนูนเท่าไรแล้วนะคะ
อื ม
เนี่ยค่ะ
ค่ะ อย่างนี้เราต้องต้องมาเอ่อสะกิดเส้นแบบนี้สักกี่ครั้งถึงจะอาการเหล่านี้ถึงได้หายอะค่ะ
ก็อยู่ที่อาการสะสม ถ้าเป็นไม่มากบางคนก็ครั้งเดียวหายก็
ค่ะ ครั้งเดียวก็ดีขึ้นหายแล้วนะคะ
ใช่เลย ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดคนพวกทำงานออฟฟิศเนี่ย เดือนละครั้งก็ดี เพราะว่านั่งทำงานทุกวันไงคะ
ค่ะ ต้องเจอรังสีนั่งหน้าคอมพิวเตอร์ตลอดเลยความเครียดสะสมในการทำงาน
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราไม่ดูแลค่ะ ความเครียดสะสมเหล่านี้นี่มันจะส่งผลร้ายอะไรได้บ้างอะคะ
ก็ส่งผลเนี่ย อย่างแรกเลยที่ผู้หญิงกลัวมากคือริ้วรอยอะค่ะ
ค่ะ ริ้วรอยมาก่อนนะจ๊ะความเครียดค่ะ
ค่ะจะขึ้นริ้วรอยบริเวณนี้ให้เห็นนะคะ แล้วก็เส้นริ้วรอยตรงหน้าผากให้เห็น
อืม ค่ะ
นะคะ เป็นการรัดของกล้ามเนื้อใบหน้านะคะ
ค่ะ แต่ถ้าเกิดปล่อยทิ้งไว้อีก
ก็จะเป็น
ผลเสียต่อมา
ต่อมาเนี่ยก็เกิดอาการต่อมาก็เกิดการอุดตันบริเวณนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะทำให้เกิดโรคเส้นเลือดในสมองตีบอ่านะคะ
ค่ะ โอ้เนี่ยแหละค่ะ อันตรายมากๆเลยนะคะ อย่าปล่อยให้ความเครียดมาทำร้ายเรา ถ้าเกิดว่าคุณจัดการกับความเครียดไม่ได้ก็มาเอ่อสะกิดเส้นนะคะ จะช่วยให้คุณจะรู้สึกว่าเบาสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ
อ่าช่วยขจัดความเครียดได้
ค่ะ
นะครับ
อืม อย่างน้อยไอ้ช่วงเวลาที่แบบมาสะกิดเส้นแบบนี้เราจะได้แบบหลับได้ผ่อนคลายสบายตัว
อ่า ใช่อย่างคุณจิตตาก็เคยไปรับบริการที่คลินิกหมออารีมาแล้วนะครับ
ค่ะ อืม นะคะ
แล้วดีขึ้นก็เลยมาเป็น
อ่า มาเป็นวิทยาทานให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันถึงวิธีการบำบัดอาการโรคไมเกรนนะคะ
ครับผม
ด้วยการสะกิดเส้น ว่าจริงๆแล้วเนี่ย โอ้วิธีการมันดูสบายจังเลยอ่ะ ดูแบบ
ค่ะ
ชิลมาก ดูไม่มีความเจ็บปวดใดๆนะคะ นี่ คือเราก็จะสะกิดเส้นบริเวณนี้อย่างเดียวเลยใช่ไหมคะคือ
อาจารย์
บริเวณหัว
ศีรษะ
แล้วก็บริเวณนี้ก่อนหน้าผากแล้วค่ะ
หน้าผากขมับ
แล้วก็บริเวณหัวตานิดหน่อยนะคะ
ค่ะ หัวหัวตา
เนี่ยค่ะ
อืม เนี่ยแต่ว่าเราต้องใช้
นี่ต้องแก้มด้วยไหมแก้มแก้มสะกิดไหมนี่
น้ำมันมะพร้าวเข้าไปด้วย
ไม่ค่ะ แต่เราจะใช้บท
เอาเฉพาะช่วงบน
ค่ะช่วงถ้าความเครียด
ค่ะ แล้วการสะกิดเส้นเนี่ยนอกจากโรคไมเกรน ความเครียดต่างๆ ออฟฟิศซินโดรม อะไรแบบนี้ค่ะ มันสามารถช่วยเรื่องอะไรอื่นๆอีกได้ไหมคะ
อ๋อ ช่วยได้เรื่องตาพร่าด้วยถ้าบริเวณล่างของตานะคะเพราะคนเล่นโทรศัพท์เล่นคอมเนี่ยตาจะพร่า
อ๋อ ค่ะ
เกิดจากกล้ามเนื้อมันรัดบริเวณขมับอะค่ะ
ค่ะ อืม
นะคะ บางคนตาพร่าปวดศีรษะนะคะ
อือฮึ
อ่า
ก็สามารถช่วยได้สำหรับ
สมัยครับสมัยนี้เล่น
ใช่เฉียดตา
อาการตาพร่า
เล่นมือถือเล่นคอมเยอะครับ
ตัวนี้คือ
จริง เพราะเราดูหน้าจอกันตลอดเวลาเลย ก็อาจจะมีปัญหาตาพร่าได้
ใช่นะคะแล้วก็ไม้อันนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของเขี่ยสะกิดฝ้าได้ด้วย
อ๋อ
ค่ะ คนที่เป็นฝ้า เพราะว่ามีลูกค้าเคสที่เขา
ค่ะ
ทดลองมาเขี่ย แล้วก็ไปสู้แดดมากลับมาเขาบอกเออดีกว่าไปเลเซอร์หน้าอีกนะหมอ
ค่ะ โอ้ เหรอ
ค่ะฝ้าจะค่อยๆจาง
ค่ะจากการที่ใช้
นะคะอันนั้น ไม้สะกิดเส้นใช่ค่ะ
ไม้อันนี้นะคะสะกิดเส้นไปแบบ เหมือนไปก็คือไปนวดๆบริเวณที่เป็นฝ้า
ใช่ค่ะ
ก็จะช่วยทำให้ฝ้าจางลงได้ทำไมเขาถึงช่วยได้อะคะ
เพราะว่าการเกิดฝ้ามาจากความร้อนของใบหน้านะคะจะเป็นสีน้ำตาลการสะกิดเป็นการคลายบริเวณที่ร้อนน่ะออกไอ้ฝ้าเนี่ยจะค่อยๆจางออกนะคะ
ค่ะ ค่ะ เออ นะคะไม่น่าเชื่อเลยเนี่ยแหละภูมิปัญญาไทยนะคะของที่มาจากธรรมชาติแต่สามารถช่วยบำบัดอาการได้เยอะแยะมากมายเลยอันนี้เราได้เห็นคร่าวๆแล้วว่าการสะกิด
เชื่อ
ครับ
เส้นโรคไมเกรนเนี่ยทำยังไงได้บ้าง
เดี๋ยว เดี๋ยว พักพักก่อน
ใช่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราจะมีอีกอาการหนึ่งก็คือออฟฟิศซินโดรมนะคะคราวนี้จะใช้การนวดรีดเส้นบ้างจะเป็นไงช่วงหน้ากลับมาค่ะ